แม้ว่าความแตกต่างจะมากมายแต่ในใจยังรักและสามัคคี
หนึ่งคำที่ทำให้คิดดีคือมีนายหลวงองค์เดียวกัน
เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันทึกคนดีวิถีพอเพียง รายการของเราเป็นรายการสารคดีส่งเสริมสังคมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา เพราะพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราได้เดินรอยตามแนวทางการใช้ชีวิตครับ วันนี้เรามีสองเรื่องของคนดีมาเปิดบันทึกให้ได้ชมกันครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของคนดีในวันนี้กันก่อนครับ
กิจกรรมของเราที่เราทำเนี่ยคือเราให้เปล่าเลยฟรีทุกอย่างก็เอามาจากที่พระองค์ท่านบอกว่า กำไรคือขาดทุนขาดทุนคือกำไรวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะนึกถึงเราแล้วเขาก็อาจจะไปให้ต่อไปอีก เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันทำ
ใครที่หวังดีกับเราที่สุดในประเทศเรา ต้องหวังต้องต้องเชื่ออย่างนี้เชื่อมั่นถ้าเราวิเคราะห์ไม่ได้ว่าใครหวังดีที่สุดในประเทศเราเนี่ยก็ให้ทบทวนตัวเอง เนาะแล้วก็วิเคราะห์ให้ได้หลังจากนั้นกล้าที่จะเดินตาม ในหลวงไม่บอกให้เราจนหรอก ผมมั่นใจอย่างนี้ แล้วเมื่อเมื่อมั่นใจในหลวงไม่ต้องไปเชื่อใครในหลวงบอกในหลวงไม่ได้หวังอะไร ท่านใหญ่โตอยู่แล้วท่านไม่ได้หวังอะไรอีก ท่านต้องการช่วย
เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันก่อนครับ เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แต่ความเป็นครูของเขาไม่ได้หยุดนิ่งแค่เพียงในห้องเรียนครับ ด้วยหัวใจของคนเมืองเพชรที่อยากจะสืบสารงานสกุลช่าง เขาก็ได้ทุ่มเทเวลาในช่วงวันหยุด ก่อตั้งกลุ่มเยาวชนเล็กๆขึ้นมากลุ่มหนึ่ง มีชื่อว่ากลุ่มลูกหว้า ทีมงานก็ไม่รอช้าที่จะไปพบกับเขา ครูจำลอง ครูหัวใจเพชรแห่งเมืองเพชรบุรีครับ เรานัดกับครูจำลองไว้ที่เขาวังเคเบิลคาร์ครับ ที่นี่หาไม่ยากครับเพราะเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีเลยก็ว่าได้ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างมาก เราทันเวลามาเห็นน้องๆกลุ่มลูกหว้า เขากำลังเตรียมงานกันอยู่พอดีครับ
จากที่ เราเป็นครูนะครับ แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆแล้วก็เป็นคนเพชรบุรีเองก็ทำให้เกิดเห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพชรบุรีเนี่ย มีภูมิปัญญามีอะไรของดีต่างๆเนี่ยมากมายแต่ว่าขาดคนที่จะมาสืบทอด ก็พบว่างานแต่ละงานเนี่ยเริ่มที่จะสูญหายหรือว่าได้รับความนิยมน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆบางอย่างก็ถึงกับล้มหายตายจากไปเลยก็มีก็อยากที่จะฟื้นฟูหรืออยากที่จะทำยังไงก็ได้ให้งานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้งานสกุลช่างเมืองเพชรเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกก็เลยชวนเด็กๆขึ้นมากลุ่มหนึ่งก็เด็กที่สอนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยครับมา แล้วก็พาเด็กๆเหล่านี้ไปเรียนรู้จากครูภูมิปัญญาในท้องถิ่นซึ่งในเพชรบุรีเนี่ยมีครูภูมิปัญญาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆเป็นที่มาของการตั้งกลุ่มลูกหว้าขึ้นมาเด็กๆเนี่ยมีศักยภาพแต่ว่าไม่มีพื้นที่ที่จะแสดงออกหลังจากที่เขาไปเรียนแล้วเนี่ยเด็กๆก็เก็บความรู้นั้นไว้กับตัว ก็เริ่มลืมของที่ไปเรียนมาคือเรียนแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรในที่สุดก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ก็เลยลองคุยกันกับเด็กๆรุ่นแรกๆเนี่ยว่าเราจะทำยังไงดีเด็กๆก็เลือกวิธีที่จะออกไปสาธิตไปสอนให้คนอื่นดูคนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็เกิดความประทับใจเราก็เลยปรับวิธีการอีกเปลี่ยนเป็นเชิงรุกให้มากขึ้นคือบุกเข้ามาหานักท่องเที่ยวซึ่งในเพชรบุรีเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่เยอะมากเลยโดยเฉพาะที่พระนครคีรีเนี่ยนะครับก็เลยชวนเด็กๆเนี่ยมาคุยกับทางผู้จัดการเขาวังเคเบิลคาร์ทางเขาวังเคเบิลคาร์ก็ใจดีให้ศาลาหลังนี้ครับเป็นพื้นที่ของเด็กๆได้จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เรื่องการทำพวงมโหตรเรื่องการตอกลายกระดาษเรื่องการปั้นหัวโขนหลายๆงานของงานสกุลช่างเมืองเพชรกับนักท่องเที่ยว
แล้วครูจำลองก็ปลีกเวลาที่ดูแลนักท่องเที่ยว พาเราเดินดูการทำงานของกลุ่มลูกหว้าที่เขาวังเคเบิลคาร์กันครับ
ที่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นจุดประชาสัมพันธ์เวลาที่คนเข้ามาขึ้นเคเบิลคาร์ก็จะผ่านจุดตรงนี้เราก็จะมีพวงมโหตรวางประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้แล้วก็มีเด็กๆที่คอยให้คำแนะนำพวงมโหตรนี่ก็คือพวงอุบะหรือพวงดอกไม้ที่ใช้สำหรับตกแต่งในงานบวชงานบุญปัจจุบันนี้ก็สูญหายไปเรื่อยๆจนเราจะต้องออกมาเรียกร้องให้มีการนำกลับมาใช้กันไว้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนอกจากพวงมโหตรแล้วก็จะมีอย่างอื่นๆด้วย เดี๋ยวไปดูที่ซุ้มศาลากันนะครับตรงนี้ก็เป็นซุ้มพวงมโหตรนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ลองทำพวงมโหตรกันดูมีเด็กๆกำลังมานั่งทำพวงมโหตรอยู่
ทำพวงนึงนี่ยังไงบ้างคะอาจารย์
ทำพวงหนึ่งก็ใช้กระดาษสามแผ่นจริงๆแล้วใช้กระดาษกี่แผ่นก็ได้ใช้กี่สีก็ได้ซ้อนกันจะลองทำดูไหมครับ
อ่าได้ค่ะ
กระดาษที่ใช้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็พับให้เป็นสามเหลี่ยม พับเนี่ยเราก็ต้องดูด้านนี้ให้มันเสมอกันด้วยถ้าหากว่ามันไม่เท่ากันมันเหลื่อมเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราตัดเนี่ยมันจะแอบขาดใน จากนั้นก็จะใช้กรรไกรตัดเข้าไปตรงๆให้ขาด เอาขาดขาดก็ต้องพับใหม่ อ่าให้ไปเลยนะครับอันนี้
อ๋อ นอกจากพวงมโหรีนี่ยังมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็ยังมีตรงโน้นเป็นงานตอกลายกระดาษตอกลายกระดาษก็จะเป็นการตอกลายแบบที่เห็นแขวนอยู่ที่ในศาลาเนี่ยนะครับจะใช้คู่กับพวงมโหตรในงานบวชงานบุญอะไรต่างๆตอกกระดาษของเมืองเพชรเนี่ยจะมีความพิเศษเครื่องมือพวกนี้ที่เราเรียกว่าสิ่วอุปกรณ์เหล่านี้ไม่มีขายนะครับเนี่ยต้องทำขึ้นมาเองปัญหาอย่างหนึ่งของการ สูญหายของงานภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้ที่ขาดคนทำเราก็จะมีแบบสำหรับตอกลายข้างในนี้ก็จะมีกระดาษว่าวหลากสีอย่างชุดนี้จะได้เจ็ดแผ่นแต่จริงๆเวลาที่ช่างเขาทำจริงๆเนี่ยเขาจะ ตอกทีหนึ่งเนี่ยสี่สิบห้าสิบแผ่น พอนักท่องเที่ยวเขาทำกิจกรรมตรงนู้นเสร็จแล้วทำโปรโมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะชวนเข้ามาเซ็นสมุดเยี่ยมบอกความรู้สึกกับเราไว้แล้วก็รับของที่ระลึกตรงนี้ไปด้วยเซ็นสมุดเยี่ยมให้เราแล้วเนี่ยเราก็เชิญชวนเขาชมนิทรรศการในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวหนังตะลุงซึ่งเป็นงานตอกหนังทำมาจากหนังวัวจริงๆเลยนะเนี่ยแล้วก็เป็นการตอกลายลงไปปกติเชิดกับเงาแล้วก็ยังมีการสาธิตงานสกุลช่างเมืองเพชรเรื่องการปั้นหัวโขนโดยป้าสุภาพเนี่ยตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีช่างสกุลเมืองเพชรที่เก่งระดับประเทศมากมายครับที่เข้ามาสอนน้องเยาวชนกลุ่มลูกหว้า นับว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับ และภาพแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดผู้ประสานงานที่ดีและทุ่มเทอย่างครูจำลองครับ
พอทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็เลยพบว่า อ๋อไอ้ส่วนที่มันขาดหายไปในการสืบสารงานภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้ก็คือคนที่จะเข้ามาเป็นคนเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มผู้รู้กลุ่มภูมิปัญญาหรือครูช่างกับกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มคนทั่วไปที่เขาอยากจะเรียนรู้เนี่ยไม่รู้ว่าจะไปเรียนรู้ที่ไหนก็คุยกับครูพิทยาว่าเออมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าเราจะชวนครูช่างคนอื่นๆเข้ามาด้วยครูพิทยาก็สนับสนุนก็ได้ครูพิทยาเป็นคนช่วยแนะนำให้อะไรให้หลายอย่างในที่สุดก็รู้จักกับครูช่างทุกๆคนเลยในนี้นะครับครูช่างที่เข้ามาสอนเยาวชนกลุ่มลูกหว้าของเราเนี่ยนะครับก็เป็นครูช่างภูมิปัญญาท้องถิ่นในเมืองเพชรบุรีเนี่ยครับคือเวลาที่เราไปไหนเนี่ยเราก็ต้องมีครูช่างไปด้วยทุกครั้ง เพื่อที่จะให้ ผู้คนที่มาพบเห็นกิจกรรมเนี่ยรู้ว่า งานของเด็กๆเนี่ยมาจากครูภูมิปัญญาท้องถิ่นนะไม่ได้มาจากตัวผมเอง
ตอนนี้ช่างเมืองเพชรก็แก่ชราไปจนจะหมดแล้ว การช่างไทยเนี่ย ไม่ค่อยมีคนที่จะอนุรักษ์และตอนนี้ เราจะไปทำศิลปะประยุกต์ ฉะนั้นถ้าสมมุติเราสอนให้เด็กๆอนุชนรุ่นหลังตอนนี้รักในการที่จะสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ศิลปะไทย เราก็มีความยินดีทำทำให้คนเมืองเพชรเนี่ยมีช่างประเภทนี้ที่ยืนหยัดอยู่อีกต่อไปอีก อาจารย์จำลองนี่ ผมดีใจว่าเป็นผู้รวบรวม เป็นผู้รวบรวม ถ้าไม่มีอาจารย์จำลองก็ไม่สามารถที่จะรวบรวมเด็กให้เป็นกลุ่ม ถ้าไม่ทำให้เป็นกลุ่มแล้วครูก็ไม่สามารถที่จะไปสอนได้ คนอย่างนี้ ก็หาไม่ได้ง่าย ผมยินดีนะ ผมยังผมชมอยู่เสมอนะว่าคุณนี่เก่งว่างั้นนะ สามารถรวบรวมเด็กได้
รู้จักครูจำลองนี่มาประมาณสองปีได้ครับรู้สึกดีดีฮะคือประเภทว่า เด็กๆจะได้ไม่มีเวลาว่างได้มาฝึกทำวัฒนธรรมของไทยประเพณีของจังหวัดเพชรบุรีด้วย
ได้มาอยู่กลุ่มลูกหว้าค่ะ ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอคนเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ได้รู้จักการวางแผน การทำงานแบบ ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูด จากเมื่อก่อนนะคะ ไม่ค่อยได้พูด ก็ตอนนี้ได้พูดมากขึ้น ต้องสื่อสารกับคนอื่นมากขึ้นนะคะ หนูรู้สึกหนูภูมิใจในคุณครูจำลองมาก ท่านเหมือนพ่อหนูคนหนึ่งอะค่ะ ก็คือคอยให้คำปรึกษา คอยแก้ปัญหาให้
คือในเบื้องต้นเนี่ยในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจารย์จำลองจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งในเรื่องของค่าอาหารเด็กค่าวัสดุอุปกรณ์ในเบื้องต้นนะนะคะ แล้วพอตอนหลังเนี่ยก็จะมีหน่วยงานทางทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็ให้ทุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์คือด้วยความที่เป็นคนเพชรก็คือ ทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อเพชรบุรีทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็อุทิศตรงนี้เยอะ
พอมารับลูกพอมาเห็นลูกอย่างเงี้ยแล้วก็คืออยากให้อยู่ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้คือใช่แล้วค่ะ คือไม่อยากให้ลูก ไปติดเกมออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะการมาอยู่ตรงเนี้ยเด็กถ้ามาเจอกันเนี่ยรุ่นน้องอย่างเขาเป็นน้องเนี่ยเขาต้องสวัสดีพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบตรงนี้แล้วก็เขาดีขึ้นใหม่ๆนี่เขาทำไม่ได้เลย <laughs> อยากให้น้องเรียนที่เพชรบุรีแล้วก็อยากให้มาเข้าสังคมตรงนี้ค่ะคือมาเนี่ยไม่ได้เสียตังค์อะไรเลย แล้วแถมมากินข้าวที่อาจารย์จำลอง
เรื่องที่ทำกันมาทั้งหมดเนี่ยก็คุยกับเด็กๆเขาอยู่ประจำว่าสิ่งที่เราน่าจะยึดเป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการที่พระองค์ได้ตรัสอะไรออกมาหลายอย่างเลยโดยเฉพาะเรื่องของการให้ กิจกรรมของเราที่เราทำเนี่ยคือเราให้เปล่าเลยฟรีทุกอย่างก็เอามาจากที่พระองค์ท่านบอกว่า กำไรคือขาดทุนขาดทุนคือกำไรการที่เราให้คนคนหนึ่งไปเนี่ยเขาย่อมไปบอกต่อกับคนอื่นมันก็จะเกิดสิ่งที่ดีงามขึ้นมามากมายวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะนึกถึงเราแล้วเขาก็อาจจะไปให้ต่อไปอีก เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันทำตรงนี้คุยกันจริงเลยนะเพราะว่ายกมาใช้กันจริงๆพวกนี้ทุกคนเลยจะพูดแบบเดียวกันหมดได้เรื่องของการให้
คุณครูจำลองนะคะก็เคยสอนเกี่ยวกับการให้ตามพระราชดำรัสของในหลวงนะคะ ก็เคยแบบบอกว่า ถ้าเราแบบให้คนอื่นแบบโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทนไม่ต้องหวังเงินนะคะแต่สิ่งที่เราได้กลับมามันยิ่งกว่าเงินก็คือแบบรอยยิ้มได้เห็นทุกคนแบบกลับบ้านไปมีความประทับใจภาคภูมิใจในตัวเองอะค่ะ
งานสืบสารงานสกุลช่างเมืองเพชรไม่เคยมีวันหยุดครับ ครูจำลองแกทุ่มเทขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันครับ สนับสนุนรายการโดยกองทัพบก มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.